ตัวนี้รากเยอะเลยค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนเวลาที่เด็ดกะเพรามานะคะ ก็คือเราก็จะเก็บยอดเอาไว้ เดี๋ยวเอาไปปักชำกันนะคะ แบบนี้ ริดใบออกค่ะ ส่วนใบที่ริดเราก็เอาไว้ทำกับข้าว นะคะ แล้วก็เราก็เก็บ ไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปปักชำไว้ เป็นวิธีการขยายพันธุ์แบบง่ายๆค่ะ นี่นะคะ เสียบ ยอดกะเพราเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ในถุงพลาสติกใสนะคะ เพื่อช่วย เร่ง รากเขานะคะ หรือถ้าบางคนไม่สะดวกนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ถุงพลาสติกอบไว้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ป้อมจะใส่ไว้ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมัด ปากถุงให้สนิทเลย เป็นการอบเขาไว้นะคะ ทีนี้เราจะมาอัปเดตกันดูนะคะ ว่าเขามีรากหรือยังนะคะ แต่จริงๆอันเนี้ยค่ะ ตอนแรกที่ชำไว้อะมันเต็ม กระถางเลยนะคะ แต่ ผิดพลาดโดยที่วางไว้แล้วคุณนายนกกระจอกนะคะ พาลูกพาครอบครัวนะคะ มาจิกกิน มันก็เลยเหลือเท่านี้นะคะ ที่เหลือนี่คือเป็นอาหารนกไปแล้ว วันนี้จะลองมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ จะลองแซะดูว่า มันจะมีรากหรือยัง แต่จริงๆคือเพื่อนๆก็ปลูกลงไปได้เลยนะคะ อันนี้ป้อมจะมาแบบดูเอาให้ดูราก เอามาให้ดูรากกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ สามารถปลูกลงไปในกระถางได้เลย อันนี้จะมาดึงให้ดูว่ารากเป็นยังไง โอเค นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ รากมาแล้ว ตัวนี้รากเยอะเลยค่ะทุกคน โอเค นี่นะคะ ตัวนี้ป้อมก็ทำการล้างรากมาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่เลยนะคะ ปักยอด ปักชำยอดกระเพรานะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ก็คือเราก็ ย่นระยะเวลาในการปลูก กะเพราได้อีกวิธีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพาะเมล็ดเนี่ยก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ แต่ปักชำยอดเนี่ยก็คือ2อาทิตย์ก็จะได้ต้นใหม่แล้วนะคะ สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้นะคะ อยู่หลังบ้านเป็นกระถางกะเพราก็เด็ดยอด แล้วก็ปักแบบนี้เลยค่ะ ปักแบบนี้เลยนะคะ ลากมาเหมือนกัน ปลูกได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ เพื่อนๆก็ลองนำเอาไปทำกันนะคะ จะได้มีกะเพราไว้กินตลอดเลยนะคะ ทีนี้ป้อมก็จะทำการปลูก ลงไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะเพื่อนๆไม่ตาย เพราะไม่ตายหรอก เพราะยังมีอีกเยอะค่ะหลังบ้าน อันนี้เอามาทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆ นี่นะคะ ก็ทำการปลูกเขาไว้เหมือนเดิมแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้เขาโตในกระถางนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ